สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมพูดต่อไปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้น้องนุ่มฟูในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชาจะมาวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ภายในตู้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ตู้ ตู้แรกนะครับจะเป็นตู้เจ้าของอีเวนต์นะครับก็คือน้องม็อกนะครับ แล้วก็แฟงนะครับ แล้วก็ตัวคิง ส่วนตู้ที่สองจะเป็นไคนะครับ แล้วก็เออร์ไวท์ แล้วก็ลุงซัสนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของทั้งสองตู้นี้ดีกว่านะครับว่ามีความน่ากดขนาดไหน แล้วก็รายละเอียดของน้องม็อกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไป let's go เราก็มาเริ่มกันที่จุดเด่นของน้องม็อกนุ่มฟูกันก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นก็คิดออกอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกตัวน้องม็อกเนี่ยมีการโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว skill ก็ดี หรือว่าเป็น buff ที่ buff ธาตุน้ำให้ตัวเองก็ดีนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สองนะครับก็เป็นเรื่องความสามารถการโจมตีเสริมนะครับ เมื่อน้องม็อกออก action จบแล้วนะครับ ก็จะเหมือนกับสคอร์นะครับ ซึ่งการโจมตีเสริมของน้องม็อกเนี่ยจะมีธาตุสายฟ้าเพิ่มเข้ามาอีกอีกหนึ่งธาตุนะครับ สำหรับการโจมตีเสริมของน้องม็อกแบ่งได้เป็นสองอย่างนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบล้าง debuff นะครับ เมื่อฝั่งเรามี debuff บนหัวนะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งช่องหรือว่ามากกว่านี้นะครับ เมื่อเมื่อน้องม็อกออก action จบนะครับ น้องม็อกจะทำการโจมตีเสริมในแบบของการล้าง debuff นะครับ ซึ่งการล้าง debuff เนี่ยจะทำการล้าง debuff ฝั่งเราทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะล้างแค่คนละสามช่องเท่านั้นนะครับ ส่วนการโจมตีเสริมแบบโจมตีนะครับ ก็จะเป็นการโจมตี monster และทำการแปะ debuff มึนงงนะครับให้กับ monster โดยที่โอกาสแปะ debuff มึนงงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากของเดิมเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆ ซึ่งในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าไอตัว debuff มึนงงเนี่ยมันจะไป combo กับความสามารถของ เอฟ อาร์ นั่นเองนะครับ จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของ buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยตัวที่เป็น signature ของน้องม็อกนะครับจะมีสองอย่างอย่างแรกนะครับ จะเพิ่มการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งชุดนะครับ ปกติแล้วการโจมตีซ้ำของอน้องม็อกเนี่ยจะทำการตีเลือดสองครั้งนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรามี buff burst น้องม็อกจะทำการ trigger การโจมตีซ้ำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเป็นการโจมตีสี่ครั้งนะครับ เช่นนะครับแบบให้เห็นภาพง่ายๆถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยมี debuff อยู่นะครับ trigger รอบแรกตัวน้องม็อกจะทำการล้าง debuff ฝั่งเราและถ้าเกิดพอล้างเสร็จแล้วฝั่งเราไม่มี debuff เลย trigger ครั้งที่สองจะเป็นแบบการโจมตีนะครับก็คือมีโอกาสแปะ debuff มึนงงให้กับศัตรูได้นั่นเองนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับก็เป็นจุดเด่นที่ มีความสำคัญน้อยสุดนะครับก็คือแปะ debuff แพ้ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าในอันเดียวกันนะครับซึ่ง debuff ของน้องม็อกเนี่ยจะเป็น debuff กรอบขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้งสี่ข้อของน้องม็อกนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ กันนะครับก็เหมือนเดิมครับเริ่มที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect ก่อนนะครับสำหรับ เอฟ อาร์ Mode ของน้องม็อกเนี่ยไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับก็มีทั้งหมดสามเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่หนึ่งเมื่อโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สอง เมื่อเราโจมตี monster นะครับแล้วจบ turn โดยที่บนหัวเราเนี่ยไม่มี debuff บนหัวนะครับจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สามเมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff มึนงงอยู่บนหัวนะครับ แล้วจบ turn จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ เอฟ อาร์ น้องม็อกนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันนะครับซึ่งข้อเสียเนี่ยผมก็คิดออกอยู่สี่ข้อนะฮะสำหรับข้อเสียข้อแรกนะครับถ้าเราเจอบอสดูดธาตุน้ำนะครับก็เก็บไปได้เลยนะครับแล้วก็พ่วงมาด้วยธาตุสายฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าการโจมตีเสริมของน้องม็อกเนี่ยมีธาตุสายฟ้าใน ในการโจมตีเสริมด้วย แต่ว่าตัวธาตุสายฟ้าเนี่ยเรายังพอใช้งานได้นะครับถ้าเกิดบอสเนี่ยไม่ได้ดูดธาตุน้ำดูดแค่ธาตุสายฟ้าธาตุเดียวก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับถ้าเราเจอบอสห้ามแปะ debuff นะครับโดยเฉพาะ debuff มึนงงนะครับเก็บได้เลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไข เอฟ อาร์ อันที่สามจะหายไปนะครับทำให้น้องม็อกมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่หนึ่งและเงื่อนไขที่สองเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่อง buff burst นะครับที่ให้ผลน้อยนะครับซึ่งไม่เหมือนตัวอื่น เวลาตัวอื่นให้ buff burst เพื่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกอย่าง หรือไม่ก็น้อยสุดคือห้าอย่างนะครับแต่ว่าของน้องน้องม็อกเนี่ยมีแค่สี่อย่างเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น buff ธาตุน้ำให้ปาร์ตี้นะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น Brave Damage Limit นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเป็น เอช พี Damage Limit และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย buff burst ที่ให้กับปาร์ตี้แค่สี่อย่างมันมันค่อนข้างน้อยนะครับ น่าจะให้สักห้าอย่างหรือหกอย่างจะดูโอเคกว่านี้ ส่วนข้อเสียข้อที่สี่นะครับ เงื่อนไข เอฟ อาร์ ของน้องม็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงนะครับ กล่าวคือ ถ้าเกิดเราต้องการให้ได้เงื่อนไขครบทั้งสามข้อเนี่ย เราจะต้องจัดทีมมีตัวโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ แล้วต้องมี เอฟ อาร์ Echo หรือว่า เอฟ อาร์ Board หนึ่งตัวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่เราจะได้แบบสูงสุดของน้องม็อกในการกดสกิล เอฟ อาร์ Echo เนี่ยมันก็หายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องอการปั่นเปอร์เซ็นต์ก่อนเข้า burst ใหญ่ หรือว่าการปั่นเปอร์เซ็นต์จาก เอฟ อาร์ Echo แล้วมันได้ไม่สูงสุดเนี่ย ก็สามารถจัดทีมได้ตามอิสระเลยนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจเงื่อนไขที่หนึ่งก็ได้นะครับ ตรงตรงจุดนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้ตัวละครไหนมาคู่มา combo กับน้องม็อกนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปน้องม็อกกันนะครับสำหรับสรุปน้องม็อกนะครับ ก็อย่างแรกนะครับสำหรับคนอวยนะครับ สำหรับคนที่อวยก็สามารถกดได้เลยนะครับ ยังไงตัวละครที่เราอวยเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคนที่ไม่อวยนะครับสำหรับคนที่ไม่อวยแล้วมีตัวละครเยอะมีตัวละครหลากหลายเนี่ยมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ สำหรับแบบที่สามนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวล้าง debuff นะครับ ไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็น Core Ability หรือว่าเป็นตัวละครหลัก ที่เอาไว้ลงทีม แล้วไม่มีตัวไหนที่สามารถล้าง debuff ได้เนี่ย ตัวน้องม็อกก็ น่ากดหาติด ไอ ดี ไว้นะครับ เผื่อเวลาเราไปเล่นด่านไหนที่บอสเนี่ยมีการแปะ debuff เยอะๆ มีการแปะ debuff บ่อยๆ แล้วก็ mechanic บอสเนี่ยเกี่ยวข้องกับ debuff ฝั่งเราที่เราจะต้องล้างก่อน บอสถึงจะไม่ทำแบบนี้แบบนั้นอะไรแบบนี้เนี่ยสำหรับคนประเภทที่สามนะครับ มีน้องม็อกติด ไอ ดี ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ เผื่อฉุกเฉินเจอด่านที่ต้องใช้ตัวล้าง debuff จริงๆเนี่ยก็สามารถเอาน้องม็อกไปล้างได้เลยนะครับสำหรับข้อดีของน้องม็อกก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องกด skill ล้าง debuff นะครับ เพราะว่าน้องม็อกเนี่ย ล้าง debuff ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ หลังจากการออก action ของตัวน้องม็อกเอง สำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับสำหรับอของแถมนี้นะครับ ก็จะบอกเรื่องรอบการตีเลือด skill ของน้องม็อกนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการกดนะครับ แล้วก็ ตรงจุดนี้เนี่ยผมจะพูดในส่วนของคนที่มีอาวุธ burst เขียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า burst เขียวเนี่ย อ่ามันจะทำให้ตัวน้องม็อก trigger การตีเลือดเพิ่มขึ้นอีก สี่ ครั้งนะครับ มาครับเรามาดูกันดีกว่า skill หนึ่งนะครับจะทำการตีเลือด สาม ครั้งนะครับ บวกกับ buff burst นะครับจะกลายเป็น เจ็ด ครั้ง skill สอง ตีเลือด สาม ครั้ง แล้วก็บวกกับ buff burst ก็จะกลายเป็น เจ็ด ครั้งนะครับ skill EX ทำการตีเลือด สี่ ครั้งนะครับ บวกกับ buff burst ก็จะกลายเป็น แปด ครั้ง ส่วน skill LD ตีเลือด ห้า ครั้งนะครับ บวกกับ buff burst อีก สี่ ครั้ง ก็จะกลายเป็น เก้า ครั้งนะครับ ส่วน skill FR ก็ตีเลือด สี่ ครั้ง บวกกับ buff burst นะครับ ก็จะกลายเป็น แปด ครั้งนะครับ ตรงจุดนี้ก็ลองตัดสินใจแล้วก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าจะกดหาไหมนะครับ สำหรับสรุปน้องน้องม็อกก็มีเท่านี้นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวข้างตู้ของน้องม็อกนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือแฟงนะครับสำหรับแฟงนะครับก็ข้ามได้ข้ามนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น King นะครับสำหรับ King เนี่ยเหมือนกันนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ต่อมาตู้ที่สองนะครับก็จะเป็นตัวที่มีอาวุธ burst นะครับก็คือไคนะครับกับอาวุธ FR สำหรับตัวไคเนี่ยรอบนี้ไม่ได้รับการปลด FR board นะครับได้แค่ rerun อาวุธ FR กับอาวุธ burst ให้เรากดหาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับเราแทบจะไม่ได้ใช้ไคกันแล้วนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับ ว่าจะกดหาหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วจริงๆนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเออร์ไวนะครับสำหรับเออร์ไวเนี่ย ก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นลุงซัสนะครับ ซึ่งลุงซัสเนี่ย ลงทีมหลักเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Core Ability ของเขาเนี่ยก็พอใช้งานได้นะครับ เรื่องแจก buff อ่า Critical Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว buff Critical Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็น buff ธรรมดาไม่ใช่ buff กรอบขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่จัดทีมแล้วมีช่อง buff กรอบขาวเยอะ Core Ability ของลุงซัดก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้แปะ debuff ขออภัยฮะไม่ได้แปะ buff เพิ่ม Critical Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับ ตรงอันนี้เนี่ยก็อาจจะ กดหา แอล ดี ก็ได้หรือว่าไม่กดหา แอล ดี ก็ได้นะครับ อยู่ที่ตัวเพื่อนๆนะครับว่า จะใช้ core ของลุงซัดหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้ core ของลุงซัดเนี่ยไปใช้ Core Ability ของตัวอื่น ก็ไม่ต้องกดหานะครับ ก็ข้ามได้เช่นกันนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในเรื่องข้อมูลนะครับ แล้วก็ประกอบการตัดสินใจในการกดตู้น้องม็อกกับใครนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้องม็อก เอฟ อาร์ กับอาวุธเบิร์ดแล้วก็ไข่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ